สวัสดีครับ มาพบกับช่องบารมีหลวงปู่นะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมาให้ชมกัน เป็นเหรียญรุ่นชนะศึกนะครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ไปดูเหรียญกันครับ เหรียญรุ่นนี้มีเก๊นะครับ เก๊ก็มีหลายฝีมือเลยทีเดียวนะครับ ด้านหน้าเหรียญเก๊ก็ทำมา ก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ อันดับแรกต้องจำหน้าหลวงปู่ให้แม่นนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ แล้วมาดูตรงกระหนกนี้นะครับ ทางด้านซ้ายตรงกระหนกจะมีขีดนะครับ แล้วก็หน้าหอหีบนะครับ จะเป็นเหมือนตัว เจ นะครับ ใต้วอแหวนนะครับ จะมีเป็นเหมือนสระอูนะครับ มาดูกระหนกทางฝั่งขวานะครับ จะมีเป็นเหมือนสระอานะครับ ฝั่งขวาจะเป็นเหมือนสระอานะครับ ใต้วอแหวนจะเป็นเหมือนสระอูนะครับ หน้าหอหีบจะเป็นเหมือนตัว เจ นะครับ แล้วก็กระหนกฝั่งซ้ายนะครับ จะมีขีดนะครับ เส้นคมๆนะครับ เหรียญเก๊มีนะครับ แต่อาจจะไม่ชัดเหมือนเหรียญแท้นะครับ ไม่ชัดเท่าเหรียญแท้นะครับสำหรับเหรียญเก๊ แล้วก็ตรงหูเหรียญนะครับ ใต้ห่วงนี้นะครับ จะมีเลขสองกับเลขศูนย์นะครับ เป็นเลขไทยนะครับ เหรียญเก๊ก็มีนะครับ แต่จะไม่คมชัดแบบนี้นะครับ เหรียญแท้ต้องคมชัดแบบนี้นะครับ ถ้ามีเลขสองศูนย์แบบนี้ก็ ถือว่าเป็นเหรียญแท้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเหรียญเก๊ผมยังไม่เคยเจอที่คมชัดแบบนี้นะครับ ส่วนมากเจอจะเป็น มัน มันจะลางๆนะครับ ไม่ชัด มาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็จะเป็นสมเด็จพระนเรศวรนะครับ ทรงยศหัตถีนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีทั้งต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนะครับ เหรียญรุ่นนี้เข้าพิธีอธิษฐานจิตพิธีเดียวกับเหรียญรุ่นมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะครับ โค้ดตัวเดียวกันเลยนะครับ ด้านหลังเราก็มาดูตรงนี้นะครับ ตรงด้ามพระแสงของ้าวนะครับ เหรียญแท้จะคมชัดนะครับ จนถึงพระหัตถ์นี้เลยนะครับ เหรียญเก๊จะไม่คมชัดนะครับ สำหรับด้ามพระแสงของ้าวนะครับ จุดต่อมานะครับ เรามาดูตรงแท่นนั่งตรงนี้ครับ หรือตรงสับประครับนะครับ ตรงนี้นะครับ ขาสามอันตรงนี้นะครับ จะติดกับหลังช้างเลยนะครับสำหรับเหรียญแท้ ส่วนเหรียญเก๊จะห่างนะครับ แล้วก็อันจะเล็กๆนะครับ ต่อมาอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงด้านหลังกลางช้างนี่นะครับ หรือว่าคนส่งสัญญาณนี้นะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ จะมีขีดนะครับ อยู่หนึ่งขีดนะครับ แบบนี้นะครับ วิธีดูก็ง่ายๆนะครับ เหรียญแท้ก็จะคมชัดนะครับ ขอบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เรามาดูด้านหน้านะครับ ขอบนะครับ ด้านหน้าเรามาดูตรงคำว่าหลวงปู่แหวนนะครับ คำว่าหลวงนะครับ พลิกมานะครับ ก็จะมีรอยตัดตรงนี้นะครับ สองจุดนะครับ บางเหรียญก็อาจจะชัดนะครับ แต่บางเหรียญก็อาจจะไม่ชัดนะครับ ต่อมาดูด้านหลังนะครับ คำว่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เรามาดูตรงหอหีบกับมอม้านะครับ จะมีรอยตัดตรงนี้นะครับ ครับ ระหว่างหอหีบกับมอม้านะครับ รอยตัดตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับ ด้านหน้าอีกจุดหนึ่งนะครับ คำว่าสุจิณโณนะครับ เรามาดูคำว่าโนนี้นะครับ เราจะเห็นรอยตัดชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ดูหลายๆจุดไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าบางเหรียญอาจจะชัด แต่บางเหรียญอาจจะไม่ชัดนะครับ ถ้าจุดไหนตรงกันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สำหรับขอบตัดนะครับ ครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาให้ชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ